จึกจึกจักจักอยู่นี่
อย่าเฮ็ดแม่ได้ล่ะ
เบิดนี่นะกูใหญ่ก็มูยกเว้น
นี่
อีนี่
เป็นหยัง
กูบ่ใหญ่ซ้ำ
อย่าเฮ็ดแม่ได้ล่ะโอ้ย
คอยได้ข่าวว่าเขามีหมอลำ เมื่อนี้ก็เลยว่าสิมาเบิงหมอลำจักหน่อย ต้องมาแต่เว้นต้องมาจองที่จองทางเนาะพี่น้องเนาะว่าสิปูสาดใส่ตรงนี้แหละ
ไม่เนี่ยโอ้
เอียงระบาดเนี่ย
ฉันมาแต่เลยพูดอ่ะ เออ
ปวดขี้ปวดเงี้ยวแถวบาดเนี่ย เข้าห้องน้ำก่อนนะ
ซื้อบ่ซื้ออีฉันวะคะ บ่ซื้อกับบ่เงินดอกยี่สิบบาทต่อแล้วต่ออีกซื้อกับบ่เป็นนักเทีย มันย้ำเนี่ยอย่างหนึ่งน่ะทุ่มผู้ใส่เป็นพันสองพันกับบ่เสียดายเงิน ซื้อบ่ค่ะคุณพ่อหัวแดงๆเนี่ยซื้อบ่ ไข่นกกระทากับมีบักม่วงกับมีกินบ่คุณพ่อ บ่กินบ่ค่ะฟังทางพุทธซื้อบ่เนาะ
โอ้ย
เอา
ซื้อบ่เนาะค่ะ บ่ซื้อกับบ่เงินดอกเอาคือปวดเงียวแต่กูนั่งเงียวแม้นก็จากบาทก็นะเหรอ
โอ้ยเนี่ยนี้
เอ้ย อีพากยำตับมึง
มึงบ่ฮู้บ่ว่าผู้เฒ่าผู้โถเขาเบิ่งกันหลายมึงมันอย่างพาหมาก
คนเขานอน
โอ้ยอีปอบภาพมึงเอ้ยเว้าสำเนียงปกติมึงก็สิตายแล้ว
มึงเลยพากูเว้าตั้งแต่แรก
เว้าซื่อๆมึงสิตายบ่มึงไปเรียนไปหาหยังตะเลย
โอ้ย
แต่เว้าซื่อๆมึงก็เว้าว่าทองอีปอบ
กูคนจังหวัดเลยเนาะ
ให้มันให้มันเว้าไทยเลย
สูแต่งโตใส่ไส้หาดอย่างมานอนสูว่ามันอยู่ริมไส้หาดบ่นี่
หัวกูคนในเมืองเนาะ
อีเป็ดนี่ตายจะขึ้นแล้วมาอืดไว้แท้
เอาอีพีตาขน <laughs> เป็นยังไงก็กู
เอา
มึงสิขายปะ
เบิกใส่ผมเนี่ยเอ้ยสิว่าเจ้าของเป็นเลดี้กากาที่อีปอบกวนหมอยหมา
เป็นหยัง เอา หมอยหมาเนี่ยมันมาสีจังซี่หมอยหมาเถ่าติ
เอา
เห็นอีปอบนี่กูเศร้าอยากกินข้าวขาหมูเราได้บ่นี่
บอก
เอา มึงมากินกับเรื่องของมึง
เอา
แล้วเบิ่งใส่ว่าอย่างอีปอบนี่
เอาจังสีก่อน เอาจังสีเด้อ อันเขาเป็นหมู่กันซะเนาะเออเขาเป็นหมู่กันซะเนาะ ข้าท่านมึงนอนเฝ้าหมอลำเด้อดักกูปลุกเด้อ
ได้เดี๋ยวกูนอนเฝ้า
มึง เออมึงนอนเฝ้าหมอลำ
หมู่
โอ้ยกู
เด้อ
พวกหมู่พวกหมู่
นายหลายแล้ว
ห้าม
พวก
เบิ่งมึงใส่เสียอีหยังของมึงนี่
แต่มึงจะเฝ้าว่ามึงมาทางนี้
มึงอย่ามาบังกูเขาสิบ่เห็นกู
มึงอย่ามา มึงอย่ามาเหยียบศาสตร์กูจักเนี่ยมึงเหยียบขี้หมามาเหยียบศาสตร์กู อีห่านี้ เฮ้ย มารยาทบ่มีอีห่านี้ นี่
อีกระเทยจอนจัด
ข้าสันมึงนอนมึงนอนซะ
เอากูกูนอนเอานอนนอน
คันคันหมอลำมากูสิบอกมึงเด้อ
ซื้อบ่นี่สรุปสิซื้อบ่นี่ ขายสากกระเบียยันเลี้ยลบ
ขายยังก่อน
สากกระเบียยันเลี้ยลบ
โอ้โหขายหลายทายตายมันเถอะวะ เอาเอาเรือลบมาซะ
เอามึงสิไปลบกับพอมึงบ่
เอา เอาว่ามึงขายเหรอวะ
ขายสากกระเบียยันเลี้ยลบ มึงเอาเนี่ยมันมีนี่เปียง
เอามันบ่มีแต่บอกมึงบอกว่าหาสิแตกยังสนะ เฮ้ยข้าจันเอาสากมาซะนะ
มึงที่ไปฟาดหัวอีอ้วนตีสากอะ
เอา
เว่าอยู่นี่หมายความว่าสากกระเบียจะเลียนลบนี่คือ คำเปรียบเทียบเปรียบเปย
เปยนังอย่าง
มีเหมือนสุแนวสุยางมึงเอาแนวมีนี่เป็นอีปอบ
มันมีอย่างแน่ละบาดนี่ บัก มันมีอย่างหลายสิบ่มันมีหลายอันบ่นี่ เอา
มึงเอาดีๆเด้อ
มีบักม่วงอยู่บักม่วงบักม่วงเอาบัก
สอบกันสามนาทีหนึ่งห้าขวบ
เอาบักม่วงมันซะ
บักม่วงมัน
เออ
บักม่วงมันบ่มี
เอาคือบ่มี
มีแต่บักม่วงกู
มึงเอามามึงบ่ขายบ่
บ่ขาย กูจงไว้แต่กินเองกูว่ามากินบักม่วงสม
โอ้ยก็ฉันเอาบักม่วงสมก็ได้ซะนะ
บักม่วงสมกับบ่มี
เอา
เอา
แล้วมึงมาขายเนาะแตกยังซะนะ
มีแต่บักม่วงแรดมึงกินบ่บักม่วงแรดน่ะ
เอา บักม่วงแรดได้ไงวะ กูบ่ได้เป็นคนแรดได้กูจะบอกให้ มันไม่อย่างแน่สนะ
ปลาหมึกกับมีได้คุณแม่ซื้อบ่ในปลาหมึก
โอ้ปลาหมึกบ่ เขาอัน อันจักบาทสนะ
ไม่ระบาดจ้า
ปลาหมึกนะหมอไม่ปลาบาท
จ้า
เอาคือสิถือแท้
ไม่นะบาทหนึ่งแต่ว่าปลาหมึกน่ะสิบบาท
โอ้ คุยซื้อไม่พระเฮ็ดอีหยังคุยเสียบดากบ่
จักละห้าซื้อไปกี้บักพริก
เฮ้ยเขาจะไปจีบักพริกอยู่หันโอ้ยหิวเข่าได้ยังนี่ มีเข่าอยู่บ่
บ่จ้าร่างนกกับมีได้คุณแม่มาเบิ่งหมอลำเนี่ยเดิกเดิกเดินเดินเนี่ยต้องบำรุงสุขภาพร่างกายจากของดิ
โอ้ แสดงว่าลั่งนกเขาละอันอัน
เฮ้ยบ่ว่ากะซ้ำ
ลั่งนกอันเอียงก่อ อันเบลพาดคอลลาเจนน่ะนะ
เอ้ยเอาเนี่ยเอาบัก
เว้ย
แมน
เอา
แม่นแม่นคัก
แมนแมน ซุมมึงเฝ้าเหรียญเดี๋ยวเวลาสิเบิดสิบห้านาทีหนึ่งเดี๋ยวอีสัตว์เร็ว
ฮันน่ะลังนก
โอ้อีปอบมึงเอ้ย
เอา
อันนี้มันลั่งนกอีหลีตัวนี้ มันบ่แม่นคอลลาเจนพาดเบลตัวนี้
เอา
อีปอบมึง
สิกินอีหยังสนะมากินยากินซ่าแท้
ข้าสันเอาบักทัวมาซะนะ
เอาอยากกินทั่วต้มกับบ่บอก
เออ
ทั่วต้มกับมีจ้าใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยคุณแม่เราอยากทั่วต้มเราอยากเบิ่งหมอลำมีอรรถรสปอกบักทั่วต้มไปน้ำเบิ่งหมอลำไปน้ำเอาคุณแม่นี่เอาเอาเงินมาจ่ายก่อน
เอามาเดี๋ยวไว้จะเฝ้า ยี่สิบบาท
เงินมึงกระจายเข้าไปตัว
จักบาท
ยี่สิบบาท
โอ้กูคือมีเงินเศร้าเดียวหนึ่งเนาะบาท
เศร้าเดียวกับบ่ได้กินเหลวขายยี่สิบบาทเนาะ
อี นอนนอนซะก่อนนอนไป เดี๋ยวบอลล่ามานะกูสิบอก กูคือมีเงินเศร้าเดียวหนึ่งเนาะบาทนี่กูสิได้กินบ่ฮานี่
ขายยี่สิบบาทจ้า เศร้าเดียวบ่ขายดอกมันขาดทุนพี่น้องไส้ว่านซื้อยี่สิบบาทบ่ทุกคนจะสิมาต่อข่อยเศร้าเดียวได้จังไดเนี่ยซุ่มแม่ลาตีมาแต่เพชรสงวยแล้วก็เหมาแตะว่าถุงปุ๋ยหนึ่งพุ่น
โอ้ ข้าสันเอา ผาดชื่ออันทั่วดินนี่บ่
จ้า
ข้าสันเอาเกือบแรกซะเอาเกือบแรกเลยบ่
ข้าสันติดหนีไปเด้อลงเวทีจะคอยแห่กูก็ได้เด้อ
เออเออ
เอา ขายยากขายซ่าโอ้ยอีอ้วนเอ้ย
เอา
มานอนคือพญาข้างโคกแถนอ
เอาอีปอบนี่ มึงเฝ้าไปหยัง คือว่าทัวทัวมึงก็เอาเข่าไม่กู
เอามึงซื้ออีหยังกับบังหันน่ะ
ซื้อทัว ทัวต้ม
ทั่วต้มเบิดกันยังมากูต้มมึง
เอา อีห่ามึงเอ้ย
ถึงบทกูไป ฮะ
เฮ้ยกูขึ้นสวนแล้ววะ
เตยเตยเตยหมอลำ หมอลำแมนอย่างอย่างนี้บ่เตยอย่างนี้
โอ้
เฮ้ย หมอลำโคตรพอโคตรแมนอย่างบ่เตย
โอ้
เอา
สูมานอนแมงอย่างอยู่นี่
ตายแล้ววะ
อีหยังเนาะบัด
ฮะ
ตื่นตื่นแม่ตื่นแม่
โอ้ย
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
สูจะมาจึกจึกจักสิกูกูว่ากูเป็นไผ
ไผล่ะเราเป็นไผ
โอ้นักเลงสายวานนี่นี่
แม่นหมอลำหมอจัก
อุ้ยหมอลำหยังคือ มารอคุยอย่างเงี้ยเสือกพอบอแท้
เอ้ย
ไป
จะมาเบาเด้
เอ้า
เอาวะ
เอียงเนาะบัดนี้เอ้า
โอ้
เอ้า
หมอลำคักๆแนวนี้หมอลำคัก
หมอลำบ่
เออ
เอากูสิได้ฟังลำละบัดนี้
อย่าดิอย่าดิอย่าดิ
ๆเฮ้ย
อย่า
ปาด
หมอลำ
หมอลำตัวนี้ปาด
หมอลำอย่างไรคือเตะกูฟงเด้
เพื่อนหนาสิแบบ อันมีให้ให้ส่วนร่วมกับอันผู้ส้มน่ะนะ
เอาจี
เออโอ
อุ้ยกูว่าอ้ยู่
ยแม่นเพื่อนเล่นดีคักได้นี่
รีเป็นพอพญาบ่
กสิแม่นตัวเป็นส่งเมาได้นี่ ป้ายแขนข้อว่าจังไหนเนาะน่ะเนาะ เมาจริงๆว่าท่าน
แล้วคือ อุ้ย
แม่นหมอลำคักๆเออ
แมนอีหลีอุ้ยเรียนในสมบทบาทเตะกูฟุ้งฟุ้ง
อีหลี
เฮ้ย
ฟงเลย
อีน้อยๆเนี่ย มาจึกจึกจักจักนะ
ฮะ อีหยังก่อ
โอ้ยอีน้อยๆมึงอย่าจึกจึกจักจักนะ
มันคือหัวกูตัวน้อย กูตัวน้อยอีหลีนั่นแหละ
บอกไปทัวร์แล้วบอกไปทัวร์แล้ว
โอ้ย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  มัน
กระชับกระชับกระชับ
มันแมนหมอลำบอนี่มันแมนหมอลำบอนี่
เฮ้ย
อีหยังเนอกบาทเนี่ยนักเลงบ่เนี่ย
ห่วย มันสิแมน
ห่วย
นักเลงบ่บาด
กูบ่เริ่มบ่มั่นใจเล่าแล้วได้บาท
โอ้
อุ้ย
มีหอดเงินโอ้เอาก่อน
โอ้
เอาเงินละบาทเนี่ย
โอ้ยหมอลำก่อน เฮ้ย สิแมนคนเมาอีหลีนั่นล่ะ
กูก็ว่าอยู่ ไปจังไหน
เฮ็ดได้ไดบาดนี่
อุ้ยที่บ่ได้กูศาสตร์เมื่อบ้านบ่
แม่ แม่แหงบ่สู่คนอยู่เด้อบ้านนี่
ไปนะ
ไปไหน
แม่แหงบ่สู่คนอยู่
ไปใส่
ไปไกลๆกูเลย
ไปยังไหนกูเก็บของควรกูบ่ได้บ่
แม่แหงบ่สู่คนอยู่เด้อล่ะ
คือมัน
อย่าเฮ็ดแม่
อย่ามาจึกจึกจักจักอยู่นี่
อย่าเฮ็ดแม่เด้อล่ะ
เบิดนี่นะกูใหญ่ก็มูยกเว้น
หนี
อีนี่
เป็นหยัง
กูบ่ใหญ่ซ้ำ
อย่าเฮ็ดแม่เด้อล่ะโอ้ยแม่ย่าน
หนีก่อนกูบ่อยู่บ่ได้แล้ว
เฮ้ย
หมอลำนักเลง
อย่านะ
น้องอยู่อยู่
ว่าจังไหนแค่เนาะเอ้ยมาขันมาล่ำอย่างไรเนาะอ้าว อ้าว เอ้ย
เฮ้ยมีหอดมาลัยบาททีนี่
อะไรอะไร มาจากไหนเนาะนี่นะ กูจะหนีดอก กูย่านตำรวจ กูจะไปแจ้งตำรวจ
อย่านะอีนิ่งเฝ้านี้ไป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 
เมียอย่าเฮ็ดเมียอย่าเฮ็ดเมียก็ยังว่า เออ ห่วย มันเป็นอะไรก่อนได้นี่เฮ้ยกูจะเปิดโตแล้วได้บาดนี่
เอา เอา
มึง
อย่าเห็ดน้องน้องมันเล่นแสดงซื่อๆน้องมันแสดงซื่อๆ
มึงอย่ามึงอย่า มึงอย่า มึงเป็นนักเลงกันบ่
เอาผู้ผู้ใดตีข่อย
เอามึงกินเศร้าไว้เถอะ
น้องมันแสดงซื่อๆบอกหมอลำเจ้าสู้หมอลำกล่องว่าอยู่
ห่วย
ผู้
กระเทยกระตีคนเป็นกูจะบอกให้
น้องมันเล่นตามบทบาทมันซื่อๆมึงสิ
ห่วย
เอามือ
จริงจังยังครั้งแน่แท้
กระเทยกูกระตีคนเด้อ
ยามใดสูสีโลง ยามใดสูสีโลงสุบปวบนี่
เอา
เห็นบ่เพิ่นไล่แล้ว
ไผนะ ไผเป็นอย่างอะ
ทีหลังกับพากูซ้อมเนี่ย